สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ที่น่ารักค่ะ มาแกะกล่องอ่ะแกะด้านไหนดี แกะด้านนี้แล้วกัน จาก กรุงเทพมหานครนะคะ มาดูว่ามีอะไรมา ค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาขาย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะป้านาต้องมารีวิวนะคะว่า มีใครส่งอะไรมานะคะ เพราะว่าป้านาจะต้องรีบจะต้องคือ ทำให้ทุกคน การันตีรู้ว่า ป้านารับซื้อจริงโอ้กล่องเล็กอีกกล่องหนึ่ง แพ็คมาดีมากเลยค่ะทุกคนแต่ไม่ดีตรงเนี้ยค่ะโอ้เอากระดาษ เอาแบงค์ธนบัตรอ๋อค่ะป้านาถ ค่ะเขาถามมาแล้วค่ะว่ารับซื้อ ค่ะขอบคุณมากที่ไว้วางใจค่ะเขาส่งรูปมาให้ป้านาถดูแล้วนะคะถามแล้วว่ารับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ค่ะป้านาถได้บอกชี้แจงไปแล้วนะคะบอกไปใน แอปเขียวแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะโอเค เอ๊ะรู้สึกว่าเขาจะส่งมาให้ดู3ใบมั้งแต่โอเคไม่เป็นไรนะคะอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้กระดาษเปล่า อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะคะมีธนบัตรมา2ใบ ดีจังเลยสาม ห่อมานะไม่พับถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ค่ะ มาดูเหรียญกันว่ามีเหรียญอะไรบ้าง ก็ คืออาจจะ อาจจะช้าเสียเวลานิดนึงนะคะแต่ก็เพื่อความรอบคอบนะเพื่อความที่จะให้รู้ว่า มีอะไรนะคะรับซื้อจริง โอเค เหรียญเนี่ยค่ะเหรียญเล็กๆนะคะ เหรียญเล็กนะคะเล็กมากแต่มีราคา เหรียญนี้ไม่มีอะไร ปกติเหรียญนี้รับ8 บาท เหรียญทองแดงสตังรูทองแดงนะคะรับซื้อเหรียญละ8 บาทสตังรูนิกเกิลเท่ากัน อันนี้จะเป็น10 สตางค์ปกติค่ะ10 สตางค์นี้รับเหรียญละ1 บาทนะคะ10 สตางค์ปกติค่ะ อันนี้ก็10 สตางค์ปกติไม่ใช่หางยาวเนาะรับเหรียญละ1 บาท10 สตางค์ 2,500 นะคะ ปกติไม่ได้หางยาวแต่เหรียญนี้ค่ะเหรียญนี้พิเศษนะคะเหรียญเล็กค่ะเฟืองค่ะ รับซื้อนะคะเฟืองหนึ่งรับซื้อเหรียญละ100 บาทค่ะเล็กๆแค่นี้นะคะ100 บาทค่ะเฟืองหนึ่ง เหรียญเล็กค่ะเฟืองหนึ่งนะคะดูนะคะทุกคนค่ะเหรียญนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละ100 บาทเดี๋ยวไปไวเลยเนาะเหรียญไหนรับเท่าไหร่บอกเลย เหรียญนี้ไม่ได้เป็นราคา ค่ะ เหรียญนี้ไม่ได้เป็นราคาเป็นเหรียญที่ระลึก เป็นเหรียญที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญทองแดงรมดำ ค่ะ ทั้งสองเหรียญนะคะ ไม่ ราคาไม่สูงนะคะไม่เป็นราคารับซื้อ เหรียญ นิกเกิลเหรียญ ตราแผ่นดิน2505ค่ะเหรียญตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ4บาทค่ะเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะคะรับซื้อเหรียญละ4บาท ค่ะมาดูเหรียญอื่นๆต่อธนบัตร อันนี้ ดีบุกผุไม่ได้รับซื้อนะคะไม่เป็นราคา ค่ะเหรียญไหนเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยมาบอกเลยอันนี้ก็เหรียญละ1บาท เหรียญ25 50สตางค์5ตังค์10ตังค์เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะรับราคาเดียวกัน เหรียญละ1บาทค่ะเหรียญพศ2500นะคะ2500 25สตางค์50สตางค์เหรียญละ1บาทโอเค ผ่านไปอันนี้เหรียญ5บาท หงเหรียญ5บาทตราแผ่นเหรียญ5บาทครุฑค่ะทุกคนเหรียญ5บาทครุฑจะมีครุฑตรงและครุฑ เฉียงเหรียญครุฑเฉียงนี่รับซื้อเหรียญละ10บาทครุฑตรงรับซื้อ20บาท ค่ะ40 50 60บาทอันนี้ก็ได้60บาทเนาะ40บวก20ครุฑตรงเนี่ยค่ะครุฑอยู่ตรงกลาง2525นะคะรับซื้อเหรียญละ20บาทครุฑเฉียงจะมี22และ20ค่ะรับซื้อเหรียญละ10บาท อันนี้ก็จะเป็น8เซียน ค่ะ8เซียนก็ไม่เป็นราคานะคะเหรียญพวกนี้เหรียญทองแดง จะเป็นเหรียญที่ระลึกทองแดงอะค่ะจะเป็นเหรียญที่ไม่มีราคาเหรียญพวกนี้กลุ่มนี้นะคะเป็นเหรียญที่ไม่มีราคารับซื้อ เพราะเขาไม่ได้นิยมขายต่อไม่ได้ เหรียญครุฑบาท17ค่ะครุฑพศ2517อันนี้ มีราคาค่ะอันนี้รับซื้อเหรียญละ20บาทอันนี้ด้วยเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะรับซื้อเหรียญละ20บาท นี่เหรียญอะไรเนาะเหรียญ5บาทที่ระลึก เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะเหรียญ5 บาทที่ระลึกคละวาระนะคะแบบนี้ค่ะเหรียญ5 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละโอ้ชำรุด5 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ7 บาท เหรียญนี้ชำรุดแต่ไม่เป็นไรเหรียญเดียวให้ ค่ะ นะคะเหรียญ5 บาทที่ระลึกคละวาระรับซื้อเหรียญละ7 บาทมีอะไรอีก อันนี้จะเป็นเหรียญต่างประเทศ มีอะไรที่แลกได้บ้าง ไม่มี อันนี้ยูโร20 40 50ยูโร50ยูโรก็ได้ เท่าไหร่10 บาท อื่นแลกไม่ได้อันนี้ฮ่องกง ฮ่องกงนี่ก็ได้3-4 บาท ได้20 บาทโดยประมาณ สมเด็จย่า10 บาทรับ13 บาท1 บาทรับ4 บาทค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาขายค่ะ จบคลิปแล้วแกะแล้วนะเดี๋ยวป้านาถรีบโอน